พอร์ตโมเดลหน่อยได้ไหมคะไป
Support มาเดลหน่อยได้ไหมคะ
อยู่ไปไหนแล้วเนี่ย
ลดอ่ะ นี่ทิ้ง
แต่แต่ทุกคนถ้าจะไปถึงแล้วไม่เห็นเดลก่อนอ่ะ มันอาจจะนานแป๊บหนึ่งนะเพราะเพื่อนเดลอ่ะ เขาเออ แสดงหกชั่วโมงก่อนเดลอ่ะ
คืออะไร
เขาแสดงหกชั่วโมงก่อนเดลอ่ะ
ไม่เข้าใจ
คือเดลเป็น คนก่อนที่แสดงตอนสุดท้าย
อ่า
อีเดเด้เหรอ
หนึ่งในคนสุดท้าย
โชว์ท้าย
เต้นเดี่ยวเหรอคะน้องเดว
ๆกลุ่ม
เต้นแปดคน
โอ้ เป็นวงอย่างนี้เหรอ
จะมีคนถ่ายคลิปโมเดลลง TikTok ไหมนะ
มีสิเพราะว่าเพื่อน
มีจะมีใครจำเดลได้ไหม
แม่เพื่อนเขาก็เป็นแฟนคลับพี่บุ๋ม
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมน้องเดว
แล้ว เขารอเดลหน้าบ้านอยู่นะเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครรอ
คนขับรถไง
เอ้า แล้วหนูมันรอพี่จุ๋มไปหาเสื้อนะ
ก็บอกเขาว่ารอก่อน
ใช่ไง
ก็ให้เขากลับไปก่อนเมื่อไรเรานั่งรถกอล์ฟไป
เออ
ไปบอกเขาก่อนไปเดี๋ยวพี่จุ๋มพาไปเดี๋ยวเพราะว่าเราต้องไปหาที่อยู่
ก็ได้
มันไม่ได้หากันได้ง่ายๆหรอก
อืมบอกเขากลับก่อนเลยค่ะเดี๋ยวพี่จุ๋มพาไปเอง
เธอถ้าใครไปก็ ออมไงออมอยู่ใกล้ออมไปดูเดลให้พี่หน่อยสิแล้ว ถ่ายคลิปมาให้ด้วยออม ออมทำได้
ไปลง TikTok
ขอดูเนื้อโลชั่นเนื้อโลชั่นเป็นอย่างนี้ค่ะ เอส พี เอฟ สิบห้า ไม่มีบวก นี่ ทาแล้วมันจะมีความกระจ่างขึ้นกับผิวของเราอีกหนึ่ง step แบงเข้ามาแล้วนี่เสร็จแล้วเนี่ยลงแล้วเนี่ย นี่ขึ้นมาอีกหนึ่ง
อืม
step แบบนี้เห็นปะ
แบงค์เขาตาม
มันจะเป็นเนื้อแบบว่าไข่มุกหน่อย เสร็จแล้วแบงค์ที่เสร็จแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปิดประตูปะเนี่ย
ผิดไหม
ปิด เสร็จแล้วแบงค์ที่ลงละ
เขาไปแล้ว
โอ้ยหมาแมววิ่งกันให้ความรุกรังเหมือนมีลูกมีเต้าเต็มไปหมด
เขาไปแล้ว
แต่ได้เหรอ
อืม
ใช่ป่ะพี่จุ๋ม
อืม
หมาเอ้ยเด็กเลิศอ่ะวุ่นวายดีอ่ะชอบอ่ะหนูชอบบ้านอย่างเงี้ยมันมีชีวิตดิ มันบำรุงไปด้วยแล้วก็เป็น tone up ไปในตัวแต่วันนี้ถ้าเกิดแม่ซื้อโลชั่นอ่ะแม่จะได้ตัวของสครับส้มโอไปด้วยซึ่งสครับส้มโออ่ะ ดีนะ แบบสามารถใช้แทนสบู่อาบน้ำได้ โรบินสัน โรบินสันลาดกระบังค่ะโรบินสันลาดกระบังนะคะใครไปแถวนั้นก็ฝากไปดูโมเดลด้วยนะ พรุ่งนี้เวลากี่โมงนะลืมละ
สิบโมงสามสิบถึงสิบเอ็ดโมงสามสิบค่ะ
เขาให้แสดงเร็วเร็ว
ไม่เขาเลิกงานเริ่มอ่ะ
ไป
หนาวมากห้องเนี้ย
วันนี้ต้องรีบไปทำอะไรไหมคะต้องมีซ้อมเพิ่มเติมไหมหรือว่าซ้อมเสร็จแล้ว
ไม่มี
โอเคงั้นช่วยป้าได้ไหม
ได้
ช่วยป้าประกอบนู่นประกอบนี่ทำนู่นทำนี่ได้ไหมทุกคนขายหนูห้องขออนุญาต
ได้ เออใช่
กูดบายก่อนนะคะ
ช่องเดลไลท์ได้แล้ว
แต่น้องอายุไม่ถึงไงลูก
รู้แต่ว่าตอนแรกไลฟ์ไม่ได้แต่ว่าเดลไลฟ์ได้
คนตามถึงเหรอ
เดลแต่ว่า
คุณมาฝากช่องช่องฉันเหมือนคุณคุณพ่อคุณหรือเปล่า
แล้วก็เดี๋ยว
คุณมาฝากช่องหรือเปล่า
ก็ตั้งแต่ไลฟ์ป้าบุ๋มอันนั้นอ่ะเดี๋ยวก็ได้ถึงไปไปตอนแรกอ่ะเดลมีอยู่แปดคน
อ่าแล้วพอไลฟ์ป้าบุ๋มเมียวมีเท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง ไลฟ์ได้ไงไม่รู้อ่ะเขาให้ถึงหนึ่งพันหรือเปล่าไม่รู้
เป็น จะเป็นไง เชื้อพ่อกับย่ามันแรงจริงว้ายเป็ด I'm sorry นะ เชื้อพ่อกับย่ามันแรงจริง ฮะ
ของเยอะมากเลยป้าบุ๋ม
เอ้า พูดแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ เขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติเยอะจ้ะลูกอย่าใช้คำว่าของค่ะมันคือทรัพย์สมบัติค่ะที่ป้าสะสมมา เข้าใจไหมคะ
น้องเดว
หืม
มาหาในห้องนี้ก็ได้ก็ได้มามาหาในห้องนี้ก่อน
ไปลากแมวไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่มันลงไปเอง
ระวังไอ้หยุมหายนะ
เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน
ให้ใช้คำว่าทรัพย์สมบัติค่ะอย่ามาใช้คำว่าของเยอะ นุย อาจารย์นุยบุ๋มมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอบดูไลฟ์อยู่นี่ใครอ่ะ
พี่พี่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะไก่เหรอ
ทุกคนไปก่อนนะอันนี้อ่ะอาจารย์หนุ่ยนะคะ
สวัสดีครับ
อาจารย์หนุ่ยพูดเขาอาจารย์หนุ่ยมาตั้งแต่กี่โมง
จันหนุ่ยมาแต่เก้าโมง <laughs> ล้อเล่น
ใช่ปะเนี่ย เป็นบ้าตกใจเลย ก็หนุ่ยฉันรอฉันก็รอฉันคันมือมาก
ไว้บ้านโลก
อุ้ย แค่นี้นะ ไปดูในคลิป